ย่าง <coughs> อะคริลิกนะครับ รอบนี้เลี่ยม3อันนะ3องค์นะครับ อันนี้คือการย่างอะคริลิก ไม่ต้องตัดฝาให้มัน ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน เดี๋ยวนะครับ ขอปรับมุมดีๆนะครับ ตอนนี้กดฝานะครับ กดฝา มีเลี่ยมรูปภาพ ผมก็จะเก็บบล็อก <coughs> ไว้แบบนี้นะครับ เวลาเราจะได้ไม่ต้องทำบ่อย ไอตอนที่จะ กดกระจกเนี่ยผมยังไม่ได้ล้างน้ำนะ คือยังไม่ล้างน้ำนะครับ เอาแค่ผ้าเช็ดธรรมดาก่อน ผมจะล้างตอนที่จะ เอามาเดินน้ำยาแล้วนะครับ ตอนปิ้งไม่ล้างนะครับ เช็ดเอาเฉยๆ คือเจ้านี้เขาต้องการแบบว่า <coughs> ไม่นูนมากนะครับไม่นูนมาก เนี่ยนะครับ ผมใช้กล้องหลังนะผมจะไม่เห็นด้านหน้านะครับ ใช้กล้องหลัง เราก็ ทำไปนานๆก็จะ ชินครับจะรู้ว่า อ่อนได้ที่หรือยังหรือยังไม่อ่อนนะครับ ต้องทำบ่อยๆ อันนี้เป็นการลองไลฟ์ดูครั้งแรกนะครับ ลองไลฟ์ดูครั้งแรก ก็มีแค่นี้นะครับการเลี่ยมพระ คือถ้าเป็นคลิปวิดีโอผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ มันบางทีมันไม่ได้เต็มรูปแบบ นี่ครับ พอดีนะครับพอดี พระที่เลี่ยมก็ต้องเอาวางไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ ที่ไม่มีอะไรหล่นใส่ได้ โดยเฉพาะเนื้อผงเนี่ย ตอนนี้ฝนตกพรำๆนะครับ ด้านหลังนี้จะให้เรียบนะครับ ด้านหลังจะไม่ให้นูนมากจะนูนนิดเดียวนะครับ จะนูนนิดเดียว คือเขาไม่ชอบนูนนะครับ เขาชอบแบบเรียบๆ เมื่อเช้าทำ อันนี้เพิ่งทำ เลี่ยมเดิมยาไป หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน รอบนี้ ทำ3องค์ นะครับเมื่อทำเสร็จผมก็จะเอาบล็อกเก็บใส่ถุงไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันสดๆนะครับว่าทำยังไงนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ อย่าพยายามเอามือเปล่าๆมาลูบนะครับ พยายามใช้ผ้า เพราะว่ามือเราบางทีมันมีอุณหภูมิความเย็นแล้ว มันจะทำให้ อะคริลิกโอกาสที่มันจะยุบ ในอนาคต เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ความร้อนอาจจะไม่สม่ำเสมอนะครับ ให้เราใช้ผ้ารองก่อนถ้าเราจะลูบนะ หรือถ้าเราจะไม่ลูบก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ วัดดูนะว่าได้ไหม นี่นะครับได้นะครับ คือ ผมเอามาตัดก่อนนะครับตัดแล้วก็ค่อยล้างน้ำนะครับ ทีหลัง งานก็จะมีเรื่อยๆนะครับไม่ได้ขาด เราได้ทำนะครับแต่ละวัน กดเสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะมาตัดนะครับ จะมาตัด ก็ใช้กรรไกรนี่แหละครับ เราไม่ต้องทำใหญ่มากเราแค่พอเดินน้ำยาได้เพราะว่ายังไงมันก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว เก็บบล็อกนะครับเก็บบล็อก ทีนี้ก็ล้างนะครับ ผมจะใช้น้ำยา เป็นของ MV นะครับน้ำยาล้างคราบนะครับ ที่จริงเอาน้ำยาเช็ดกระจกอะไรก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นนะครับ ผมก็จะแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็ด ผ้าตัวนี้เช็ดให้แห้งนะครับ ผ้าตัวนี้เอาไว้เช็ดให้น้ำมันแห้งนะครับ ก่อนที่เราจะเดินน้ำยาผมก็จะใช้ ผ้าอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เสื้อตาห่านนะครับ เสื้อตาห่าน เราจะเดินน้ำยาจบเลยนะครับรอบนี้ ทีนี้เราก็ ลองมาเล็งดูนะครับว่าตัวไหนนูนมากเราก็เอาไว้ข้างหน้านะครับ ตัวไหนนูนน้อยก็อยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะได้เตรียม เดินน้ำยานะครับเราก็เช็คดูว่า อันนี้เป็นขวดกาวร้อนธรรมดานะครับ ขวดกาวร้อน แล้วก็เอา เซลิ่งนะครับดูดน้ำยา เพราะว่า ใช้เซลิ่งเดิน บางทีเวลามันหล่นแล้วมันแตกครับ มันหล่นได้นะครับ มันหล่นมันแตกได้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ใช้ขวดกาวร้อนนะครับ คือการไลฟ์เนี่ยมันจะละเอียดกว่าถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปบางทีมันรีบนะครับ อันนี้เป็นขวดกาวร้อนนะครับ เข็ม อันนี้ผมใช้เบอร์18นะครับ เบอร์18เบอร์18เบอร์20พอดีแต่ถ้า เบอร์ที่เล็กไปเพราะว่ามันเดินน้ำยาลำบากนะครับหรือบางคนใช้เบอร์16ก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ทีนี้เราก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ อันนี้ใบมีดเดินน้ำยา ประมาณ 0. ครึ่งมิลนะครับครึ่งมิล ทีนี้ก่อนเดินน้ำยานะครับผมก็จะเอาผ้าตัวนี้เป็นเสื้อตาห่านนะครับซึ่งเราซื้อมาใหม่ๆแล้วเราก็ เอามาทำเป็น ตัวเช็ด ทำความสะอาด อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้มันไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่ให้มีฝุ่นเกาะ อันแรกเป็นเลี่ยมรูปภาพ ซึ่งเป็นการทำหลังเรียบนะครับ ด้านหลังทำเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เดินน้ำยาปกติแล้วครับ คือการหนีบเนี่ยมันก็แล้วแต่เราถนัดนะครับ อันนี้ผมจะหนีบ ข้างล่างเนี่ยผมจะหนีบชิด ผมจะหนีบชิดแบบนี้นะครับเพราะว่าผมกลัวน้ำยามันไหลเข้านะครับ กันไว้ก่อน แล้วก็เดินน้ำยาปกติครับ เราค่อยเติมนะครับเราค่อยบีบไว้แล้วก็เติมนะครับ มันล้นก็เช็ดนะครับไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ล้นข้างนอกไม่เป็นไรครับอย่าให้มันล้นไปข้างในแล้วกัน เนี่ยครับ โอเคนะครับอันนี้เรียบร้อย อันนี้เรียนทีเดียวจบเลยเพราะว่า เฉพาะด้านหน้านะครับต่อไป เอาต่อไปอันนี้เป็นทำแกนสีดำ เราก็ส่องดูดีๆนะครับว่าที่ฝุ่นออกหมดหรือยังนะครับ แล้วก็เป่านี้ก็ไม่ต้องขี้เกียจเป่านะครับ เป่าเลย เราเล็งนะ ส่วนตัวนี้ เดินปกติธรรมดานะครับเดินธรรมดา ผมจะมีเดือยนะครับผมจะทำเดือยไปนิดหนึ่งอยู่ด้านล่าง นี่ครับมันจะได้มีช่องวิ่งนะครับมันจะได้มีช่องน้ำยาวิ่งนะ บีบเลยนะครับถ้ามันไม่เต็มส่วนไหนก็เติม ตะกี้มีคนโทรมานะครับ ตะกี้มีคนโทรมา ทีนี้องค์ต่อไป เป็นการเลี่ยมสีโบราณ เป็นผ้าผงเหมือนกันนะครับผ้าผง ลูกลมนี่เป่าขยันเป่ายิ่งดีนะครับเป่า ทุกครั้งนะครับเพราะว่า เศษฝุ่นเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็สีโบราณ เป็นสีปราบเซียนสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาเดินมันชอบ เป็นรอยปริรอยแตกนะครับ ถ้าเราเดินบ่อยๆเราก็จะชินกับมันนะครับ ก็เดินปกตินะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ผมเดินไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็เดินปกติเลย นะครับ มันก็ไม่แตกนะครับไม่แตก ทีนี้ก็ ทำองค์ต่อไป น้ำยานี้ผมผสมนะครับผมผสมน้ำยาแห้งไวกับแห้งช้าผสมกันอย่างละครึ่งนะครับ ส่วนมากงานผมไม่ใช่งานด่วนนะครับ 100% เลย ผมไม่ได้รับทำงานด่วน ที่จริงจะเอาแบบว่า น้ำยาแบบแห้งช้าเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ผมมองว่าถ้าเราผสมเนี่ยมันจะเดินง่ายแล้วก็ น้ำยาที่แห้งช้าเนี่ยข้อดีมันอย่างหนึ่งเพราะว่ามันไม่ค่อยซึมไปเยอะครับ หมายความว่ามันไม่ค่อยกระชอกนะครับ คือมันไหลแบบว่าไม่รุนแรงมากอันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะครับผมคิดอย่างนั้น ผมก็เลยผสมครึ่งๆนะครับ ถ้าจะเอาแต่แบบแห้งช้าเลยมันก็จะเป็นคราบนะครับ มันก็เหมือนเป็นคราบ เห็นไหมครับเนี่ย ผมก็เลยผสมนะครับก็เลยผสม ให้มันมีความหนืดนะครับให้มีความหนืด โดยเฉพาะการเลี่ยมอะไรที่เรากลัวน้ำยามันไหลซึมนะครับผมว่าผสมน้ำยาแบบแห้งช้าเข้าไปด้วยช่วยได้นะครับ น้ำยาแบบแห้งเร็วโทษทีแห้งเร็ว มันก็ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรหรอกนะแต่ว่าผมสังเกตเอาเอง คือถ้าเอาแต่น้ำยาแบบแห้งไวเลยมันก็เป็นคราบนะครับ มันจะออกแบบบางทีมันเป็นคราบ ถ้าด้านหลังผมจะบีบนะครับ จะบีบไว้เพราะว่ามัน ให้อากาศมันออกไปข้างนอกนะครับ เราก็ต้องดูนะว่าเต็มไม่เต็มนะครับถ้าไม่เต็มเราก็เติมนะครับ ด้านล่างนี้ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวครับเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากนะเลี่ยมพระไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ยาก มันจะยากตอนที่เรายังไม่เป็นนี่แหละครับ นี่นะครับ เป่าดีๆเป่าไปนะครับลูกลมนี่เป่าช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะจริงๆเลี้ยงให้มันดีๆ พยายามใช้มือประคองนะครับ เราก็ดูว่ามันไม่เต็มหรือเต็มเติมนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยรอบนี้3องค์นะครับเรียบร้อย ผมก็จะทำหมุนเวียนไปนะครับคือไม่ใช่ว่าทำไปพร้อมกันหมดนะครับเราจะหมุนเวียนเพื่อให้ อย่างเมื่อเช้าใช่ไหมครับ ผมเลี่ยมอันนี้นะครับ เนี่ยผมเลี่ยมอันนี้เพราะว่า มันก็จะได้แห้งก่อนนะครับ เย็นๆมาเราก็สามารถจะแต่งได้นะครับ แล้วก็มาเลี่ยมชุดนี้นะครับไล่ไป แล้วก็จะมาเลี่ยมสององค์นี้นะครับจะหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจะไม่ใช่วัดลงทีเดียวนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆโอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ทดลองนะครับผมทดลองไลฟ์ดูนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันในไลฟ์ต่อๆไปนะครับ ปิดยังไงทีเนี้ย